ตำเทศไอแต่
เหรอ
ไอแต่
แต่ไม่เอาพริกพริกเผ็ด
เปล่า
ไม่เอาพริกเผ็ด
เปล่า
อืมเผ็ดเผ็ดนะ
เอาอะไรอะ
นะนะ
ไปหมันไปหมัน
อืมเผ็ด
ไปหมันต้นใดบันนั้นตัน
หวานหวาน หวานชื่นใจเหรอ
หวานต้นใด
โอ้เผ็ดเผ็ดเอาน้ำน้ำน้ำ
หวานต้นใด
น้ำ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 แครอทเหรอ
เทียม น้ำแกง
อืมอร่อยอร่อยเอาอีกเอาน้ำแครอทอีกเอาน้ำแครอทอีก น้ำน้ำแครอทอีกนะ
ที่ ที่ ที่กินแต่ไง
อืมอร่อยอร่อยหวานชื่นใจ เอาเอาเอาแตงโมเอาแตงโม
ที่ ที่ เฮลที่
เอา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 แตงโมให้หน่อย เอาเม็ดดำออกด้วยนะ เอาเม็ดดำออกด้วยนะครับ ได้ยังได้ยังแตงโมได้ยัง
ที่อะไร
ได้แล้วเหรอเอาเม็ดดำออกให้ด้วยนะ อ๋อต้องต่อกันก่อนเหรอแล้วก็มาผ่าใช่ไหม ระวังมีดบาดมือนะ เออ ครับ